คือผมอยากได้ซีวิกอะพี่แต่ผมมีงบแค่สามแสนอะ
สามแสนไม่ต้องซีวงซีวิกหรอกไม่ไม่เอาพี่โตดีกว่ามานี่จะได้โตสักทีมานี่มาดูนี่นี่พามาดูคันนี้
อ่า <laughs>
Altis S Sport ปี สองพันสิบสี่ นี่ สามหนึ่งเก้าพอนี่มาดูสวยไม่แพ้ซีวิกบอกเลยมีชุดแต่งมาให้แล้วจากโรงงานเป็นไงดูชุดแต่งรอบคันนะบอกให้คันนี้ชุดแต่งแท้จากโรงงานยางเป็นไงขอบ สิบเจ็ด Pilot Sport เป็นไงมิชลินล้อแม็กเป็นไงลายซามูไรหล่อไหม
เฮ้ย โอ้อย่างที่
เป็นไงลายสวยพอๆกับเลนโซ่เลยนะอ่า diffuser หลังเป็นไงลายคาร์บอน
เดี๋ยวโหราคาบ้านด้วย
อ่านี่มี ducktail
เดี๋ยววิ่ง
ตูดเป็ดมาพร้อมกับไฟเบรกด้วยอ่าไฟหน้าเป็นไงดู projector daylight เป็นไงอ่านี่ยังไม่พอดูภายในเป็นไงดูเบาะดูเบาะสปอร์ตพอไหมกระชับพอไหมเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วย
เอ้ยสามแสนมี paddle shift อย่าว่า
ค่ะ ออกห้างเกือบล้านคันนี้
โห
มือสองสามหนึ่งเก้าน่าใช้ไหม
น่าใช้
ที่สำคัญเป็นไงไม่ต้องกังวลนี่พี่ใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยสิบนิ้วพร้อมกล้องหลังนี่เป็นไงจอไม่ได้กะโหลกกะลา
โอ้โห จออย่างใหญ่พี่
เป็นไงดู Altis รุ่นนี้นักแข่งเอาไปใช้กันเยอะสำหรับ Altis S Sport รุ่นนี้เคยไปขับที่สนามนูเบิร์กลิงมาแล้ว
สามพัน กว่ากิโลเมตร เจ็ดพันสามร้อย โค้ง คว้าแชมป์ Nürburgring twenty-four Hours สาม ปีซ้อน
แต่เป็นโฉม minor change ที่เอาไปวิ่งที่สนามนูเบิร์กลิงเป็นตัวพิเศษที่ไหนออสเตรเลียป่ะ
อ๋อ อ่า อ่าเยอรมันเยอรมัน
เยอรมันน่าใช้ไหมสปอร์ตพอไหม
อ่า แล้วแล้วคันนี้ใช้เครื่องอะไรพี่
พันแปด
โอ้พันแปด
เป็นไงสู้ได้ไหม
โอ้โห
คิดว่าสู้กับซีวิกได้ไหม
แล้วก็มา
เจ็ดเกียร์นะคันนี้ต้องบอกว่าเจ็ดเกียร์
เจ็ดโอ้ยเจ็ดเกียร์เลยเหรอ
เจ็ดเกียร์มี paddle shift ลองได้ลองได้ใครที่คิดต่างก็คอมเมนต์มานี่บอกเลยไม่ต้องหรอกซีวงซีวิก
อืม
ใช้พี่โตนี่แหละมึงอ่ะจะได้โตสักทีลองได้
<laughs>